อยู่ดีๆจะเอาที่เป็นล้านไปยกให้วัด
ฉันตั้งใจเอาไว้แล้วแกมาห้ามฉันไม่ได้หรอก
ครอบครัวพี่ก็มีฉันเนี่ยเป็นน้องแท้ๆทำไมพี่ไม่ให้ฉันล่ะ
เอาให้แกแกก็ขายกินหมดนะสิขนาดของแกยังไม่เหลือเลย
ตามสิทธิ์มันก็ต้องตกเป็นของแม่
แต่ความตั้งใจของป้าคือเอาให้วัดไปสร้างโรงทานนะแม่
นี่แกถูกป้าแกเข้าสิงเหรอไม่ต้องพูดมากเตรียมเก็บข้าวของได้แล้วเราจะย้ายไปอยู่บ้านป้าแกแทนกัน
ทำไมไม่ให้แม่ไปหาล่ะคะ ป้าจะนั่งรถมาให้ลำบากทำไม แล้วถืออะไรมาเต็มเลยเนี่ยหนูช่วย
ป้าติดรถเขาเข้าเมืองพอดีแล้วนี่แม่ไปไหนล่ะ นี่แม่ไปบ่อนอีกแล้วใช่ไหม
หนูห้ามแล้วนะคะป้า แต่ว่าแม่ไม่ฟังเลย
แม่แกคงคิดว่าตัวเองไม่มีภาระละสิเพราะหมวยป้าก็ดูแลให้ตลอดเลยใช้สมบัติคุณตาของแกจนเกลี้ยงเลย
แหม มาถึงนี่ก็จะบ่นฉันเพราะเรื่องนี้สินะ
หน้าตาแบบนี้เสียไพ่มาละสิ
แล้วทำไมมาไม่บอกก่อนล่ะจะได้ให้หมวยไปรับ
ไม่ต้องมาพูดมากเลยฉันถามแกเลยละกันที่ดินของแกอย่าบอกนะว่าแกขายไปแล้วฉันมีคนมาทำอะไรเยอะแยะไปหมด
เอองั้นเดี๋ยวหนูไปเตรียมอาหารเย็นให้นะคะ ป้าซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยแม่
นี่แกขายสมบัติพ่อจนจะหมดแล้วนะหน่อง แกไม่คิดจะเก็บให้หมวยมันบ้างหรือไง
หมวยมันก็มีพี่อยู่แล้วสมบัติพี่ก็เยอะแยะไม่เห็นจะต้องไปห่วงอะไรมันเลย
แกจะคิดแบบนี้ไม่ได้นะแกต้องเหลือสมบัติไว้ให้ลูกบ้างนี่อย่าบอกนะตอนนี้เหลือแค่บ้านหลังนี้
เฮ้ยบ่นจังเลยไอ้หมวยมันไม่ลำบากหรอกงานการมันก็มีแล้วบ้านหลังนี้ฉันก็ยกให้มัน ที่มาเนี่ยมีเรื่องแค่นี้ใช่ไหม
ก็ไอคนที่ซื้อที่แกไปอ่ะมันล้ำเข้ามาในเขตฉันฉันไล่ทางเขตมาล้างวัดให้ใหม่ฉันจะเอาที่ตรงเนี้ยไปถวายวัด
ฮะพี่ว่ายังไงนะพี่จะเอาที่ดินตรงนั้นไปถวายวัดเหรอ
ใช่ฉันตั้งใจไว้แล้ววันเกิดฉันอายุหกสิบปีฉันจะทำบุญใหญ่ถวายที่ดินให้วัด
อย่าบอกนะว่าพี่ถวายให้วัดฟรีๆอ่ะ
ก็ใช่นะสิจะให้ฉันไปเก็บเงินจากหลวงพ่อหรือไง
นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ เกินไปหรือเปล่าจะเอาที่ดินราคาดีๆไปให้วัดทำไมนี่พี่ถูกพระหลอกมาเหรอ
แกจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไงฉันศรัทธาฉันยินดีจะยกให้
ทั้งคู่ใจเย็นก่อนนะคะ
ก็ป้าแกเสียสติไปแล้วอยู่ดีๆจะเอาที่เป็นล้านไปยกให้วัดฟั่นเฟือนไปแล้วน่ะ
ฉันสติดีฉันตั้งใจเอาไว้แล้วแกมาห้ามฉันไม่ได้หรอก
ครอบครัวพี่ก็มีฉันเนี่ยเป็นน้องแท้ๆทำไมพี่ไม่ให้ฉันล่ะ
เอาให้แก แกก็ขายกินหมดนะสิ ขนาดของแกยังไม่เหลือเลย
แต่พี่ก็มีหลานไงทำตัวเหมือนคนไม่มีญาติไปได้ยกให้หมวยมันก็จบแล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอก บ้านที่ฉันอยู่ฉันจะยกให้หมวย แต่ที่ดินน่ะฉันจะถวายวัด
แม่จะไปขัดป้าเขาทำไม ทำบุญถวายที่ดินวัดอะได้บุญเยอะนะ
แกก็เป็นไปด้วยอีกคนแกมันโง่หรือเปล่าเอาเงินล้านมาให้เขาฟรีๆน่ะ
ที่แกล่ะ เอาเงินเข้าบ่อนมาตั้งกี่ล้าน ไม่รู้ล่ะ ฉันถือว่าฉันบอกแกแล้ว แล้วฉันจะใส่ชื่อแกกับหมวยลงไปด้วย
พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะฉันไม่ยอม
มันเรื่องของแก หมวย ป้าไม่อยู่กินข้าวด้วยแล้วนะ ป้ากลับก่อน
งั้นเดี๋ยวหนูขับรถไปส่งป้าเองนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะป้า
จ้าหมวย ขอบใจนะลูก จ้าหมวยยังได้มาหาป้านะ เดี๋ยวป้าทำของโปรดไว้รอนะลูก
แม่จะดีเหรอ ที่ดินแปลงนี้ป้าตั้งใจจะเอาไปถวายวัดนะ
ตามสิทธิ์มันก็ต้องตกเป็นของแม่ แล้วแม่ก็จะเอามันเก็บไว้
แต่ความตั้งใจของป้าคือเอาให้วัดไปสร้างโรงทานนะแม่
ป้าแกก็ตายไปแล้วอย่ามาทำตัววุ่นวายนะ ฉันมีสิทธิ์ในที่ดินผืนนี้ หรือแกไม่อยากมีที่อยู่ล่ะ
แม่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอะเราก็มีบ้านอยู่แล้วนี่
บ้านหลังเนี้ยฉันขายไปตั้งแต่ก่อนพี่ป้าแกจะเสียซะอีกตอนแรกนะฉันก็กะว่าจะไปซื้อที่อื่นอยู่แต่พอป้าแกเสียไปแล้วอ่ะฉันว่าย้ายเข้าไปอยู่บ้านป้าแกแทนสิ
แม่ นี่แม่ขายบ้านหลังนี้แล้วเหรอ ทำไมแม่ทำแบบนี้อ่ะ
หรือแกจะให้พวกเจ้าหนี้มาแหกอกฉันล่ะ
ถ้าป้ายังอยู่อ่ะ ป้าไม่ยอมหรอก ไหนแม่บอกว่าจะเก็บไว้ให้หนูไง
นี่แกถูกป้าแกเข้าสิงเหรอไม่ต้องพูดมากเตรียมเก็บข้าวของได้แล้วเราจะย้ายไปอยู่บ้านป้าแกแทนกัน พี่พาฉันกับลูกจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่อย่ามาหลอกกันนะ
แม่พูดอะไรแบบนั้นน่ะหนูกลัวนะ
แกจะกลัวอะไรเขาไม่มาหลอกแกหรอกเขารักแกจะตายหรือถ้ามานะแกก็ขอเลขเด็ดไปเลยพี่พา ขอเลขเด็ดด้วยนะตรงๆเลยนะงวดนี้ <laughs> แหม พี่พาทักทายซะสะดุ้งเลยนะ
หมวย หมวย
แม่ทำไมตื่นเช้าจัง
ก็ไฟมันดับน่ะสิร้อนจะตายนี่แกนอนไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ ฉันถึงมานั่งรับลมตรงนี้ไง
หนูก็ว่าทำไมมันร้อนๆแต่บ้านป้าพาอากาศก็ดีนะ
แต่มันไม่สะดวกนะสิแอร์ก็ไม่มีน้ำก็ไหลช้า
ก็แม่เลือกจะมาอยู่เองไม่ใช่หรอจะบ่นทำไมล่ะ
อย่ามาย้อนนะไปปะหาข้าวให้แม่กินหน่อยเดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอก
จะออกไปข้างนอกนี่จะไปบ่อนอีกหรือเปล่าเนี่ย ลมพัดแรงขนาดที่รูปป้าตกลงมาเลยเหรอ
เอ๊ะแม่เห็นเหมือนมีอะไรไวๆ เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนนะ
ไอ้น้องเลวไอ้คนใจบาป
อย่านะอย่านะอย่าออกไปอย่าอย่า อย่าเข้ามาอย่า
แม่ แม่เป็นอะไรนี่หนูเอง แม่หนูเองไปนั่งที่โซฟาก่อนไป
หมวยแกเอารูปป้าไปเก็บห้องพระไป เมื่อกี้แม่เห็นแมวน่ะเดี๋ยวแมวมาเดินแล้วทำรูปล้มอีก
เอ้าแม่ทำไมมานอนข้างล่างอ่ะเป็นอะไร
เมื่อคืนแม่ฝันร้ายนะแทบไม่ได้นอนเลย ฮัลโหล เออพอก่อน ไม่เข้าไปแล้วล่ะเสียมาทั้งเดือน อืมแค่นี้ก่อนนะ
แม่วันศุกร์นี้ทำบุญร้อยวันของป้านะจะไปวัดกับหนูไหม
ไม่ไปอ่ะแกก็รู้ว่าแม่ไม่ชอบเข้าวัดยังจะชวนอีก
แกมันคนบาปเข้าวัดไม่ได้
หมวยเมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ
อะไรนะแม่หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย ตั้งแต่แม่มาอยู่ที่นี่แม่หูแว่วบ่อยนะ
เมื่อกี้แกออกจากห้องครัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรนะแม่คุยกับหนูเหรอ
ก็ไม่มีอะไรตาฝาก
เอาของฉันคืนมา
ฉันฝันร้ายเหรอเนี่ยอยู่ไม่ได้นะไปนอนข้างล่างก็ได้วะ
อ้าวแม่ ทำไมมานอนตรงนี้อ่ะเป็นอะไร
อืมเมื่อคืนแม่ฝันร้ายอ่ะนอนไม่ได้เลย เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนในฝันเลยวะ
แม่ วันศุกร์นี้ทำบุญร้อยวันของป้านะ แม่จะไปวัดกับหนูไหม นั่นแม่ทำอะไรอ่ะ
ตายไปแล้วยังจะหวงสมบัติอีกทำไมไม่ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบฮะ
แม่ทำอะไรอ่ะ
หยุดพูดอย่างนี้นะ ไป ไป ออกไป ออกไป
แม่
ออกไป หมวย
หมวย เมื่อไหร่แกจะฟื้นสักที ทุกคนรอแกอยู่นะ
แม่คะ ตั้งแต่หมวยตกบันไดไปสามเดือนก่อนเนี่ย ยังไม่มีท่าทางจะฟื้นบ้างเลยเหรอ
หมอบอกว่าที่ตกบันไดอ่ะไม่มีอาการอย่างอื่นเลยนะนอกจากกระดูกหักนิดนึงแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงสลบไปนานขนาดนี้
คุณแม่ลองวิธีอื่นบ้างหรือยังคะ อาจจะต้องพึ่งพระ หรือพวกร่างทรงอะไรพวกเนี้ย
แม่ลองมาหมดแล้วล่ะ จนเงินรักษาหมวยตอนนี้แม่แทบจะไม่เหลือแล้ว
งั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะคะ
ขอบใจทั้งสองคนมากเลยลูกไปเดี๋ยวแม่ไปส่ง ประตูล็อกได้ยังไงเมื่อกี้ฉันไม่ได้ปิดไว้นี่ เปิดเดี๋ยวนี้นะ บอกให้เปิด เปิดเดี๋ยวนี้นะเปิด เปิดนะเปิด นี่แกจะเอาให้ถึงตายเลยใช่ไหมนี่มันหลานแกนะ
แม่ช่วยหนูด้วยแม่
หมวยฟื้นแล้วเหรอลูกแม่อยู่นี่พี่พาปล่อยลูกฉันออกมานะ
แม่ช่วยหนูด้วยแม่เขาจะเอาหนูไป
หมวย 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 ไอ้พาฉันยอมแล้วฉันขอโทษอย่าลูกฉันไปเลยนะ ฉันยอมแล้ว ฉันจะเอาที่ดินไปคืนวัดหมวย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 ยังไม่ฟื้นหรอลูก แม่ขอโทษนะหมวย
ป้าพา
ตื่นแล้วเหรอลูก หลับไปซะนานเลย
หนูหลับไปเหรอ หนูจำได้ว่าหนูกับแม่
ใช่จ้ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่หนูต้องตื่นแล้วนะ
แล้วทำไมป้ามาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ
ป้าก็อยู่ที่นี่ตลอดแหละ ไม่ได้ไปไหน
ป้าอยู่กับหนู แล้วแม่ล่ะ แม่อยู่กับใคร
แม่หนูเขาอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรของเขา ป้าช่วยอะไรไม่ได้เลย
หนูไม่เข้าใจ แล้วทำไม
แต่ตอนนี้ป้าต้องไปแล้ว ป้าหมดห่วงแล้ว
แม่
ฉันเอาที่ไปถวายคืนวัดแล้วนะพี่ แล้วฉันก็ทำบุญกรวดน้ำไปให้พี่ด้วย บ้านหลังนี้ฉันก็เซ็นยกให้หมวย แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าหมวยจะตื่นขึ้นมาตอนไหน ขอแค่หมวยตื่นขึ้นมา ฉันจะเข้าวัดทำบุญ เลิกอบายมุขทุกอย่างเลยหมวย หมวยลูกแม่ หมวย
หนูกลับมาแล้วนะแม่